ทักทายแฟนบอลหงแดงทุกท่านด้วยนะครับจะเจอกันในวันนี้นะครับเสาร์ที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับอ่าเช็คความพร้อมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ matchday ที่ยี่สิบสี่นะครับลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับสาริกาดงนิวคาสเซิลเล่นกันเป็นคู่สุดท้ายค่ำคืนวันเสาร์เลยนะครับเสาร์นี้มีเล่นกันตีสามตรงนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแฟนๆลิเวอร์พูลก็อาจจะได้นอนดึกอีกหนึ่งคืนนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วบุกไปแพ้บอร์นมัธ สองสาม ทำให้อันดับตารางคะแนนตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับที่หกโดนแมนยูโดนเชลซีแซงไปแล้วส่วนนิวคาสเซิลก่อนแข่งอันดับเก้าอันดับเหมือนจะดูไม่ดีนะครับแต่ว่าแต้ม ในการลุ้นพื้นที่ top four เนี่ยตามหลังลิเวอร์พูลอยู่สามแต้มนะครับตามหลังแมนยูอันดับสี่อยู่ห้าแต้มจริงๆพื้นที่ top four เนี่ยอันดับสี่จนถึงอันดับที่สิบเอ็ดเนี่ยแต้มห่างกันไม่เยอะเพราะฉะนั้นในโซนในโซนลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลุ้นกันมันแน่นอนนะครับลิเวอร์พูลเองต้องพยายามเก็บสามแต้มให้ได้ในค่ำคืนนี้ผลงานในช่วงที่ผ่านมา กลางสัปดาห์ทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยไม่ได้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเพราะว่าทั้งคู่เล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่าลิเวอร์พูลอาจจะได้เล่นในบ้านนะครับชนะคาราบัก หกศูนย์ ส่วนนิวคาสเซิลผลงานดีเยี่ยมนะครับบุกไปเสมอปารีสแซงต์แชร์กแมงที่กรุงปารีสหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้เกมแรกเจอกันเป็นนัดที่สองของฤดูกาลใครที่จำได้ลิเวอร์พูลเฉือนชนะนิวคาสเซิล สามสอง สุดมันประตูชัยได้จากเจ้าหนูริโอเอ็นโกบูห้า เก้าสิบบวกเลยนะครับ ในเรื่องของตัวผู้เล่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บ ทั้งสองทีมเนี่ยมีผู้เล่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บโดยเฉพาะตัวหลักทั้งคู่เลยนะครับลิเวอร์พูลที่มีเจ็บเพิ่มคือเจอรี่ฟิมปงนะครับเกมในช่วงกลางสัปดาห์ลงเล่นแป๊บเดียวเจ็บแฮมสตริงส่วนก่อนหน้านี้ โจโกเมส เจ็บก็ยังไม่พร้อมอีซักเจ็บเลโอนี่เจ็บแล้วก็คอนเนอร์แบดลี่อันนี้ก็แบ็คขวาเจ็บหนักพักยาวทั้งฤดูกาลนะครับแต่ลิเวอร์พูลได้ข่าวดีคือโคนาเต้กับเคอร์ติสโจนกลับมาซ้อมกับทีมแล้วคาดว่าทั้งคู่จะมีส่วนร่วมในเกมนี้นะครับนิวคาสเซิลถ้าเป็นตัวหลักเนี่ยแนวรับอย่างฟาเบนแชร์เจ็บนะครับลิฟฟลาเมนโตเจ็บแล้วก็รวมไปถึงมิดฟิลด์ตัวหลักอย่างโจลิงตันด้วยนะครับลิเวอร์พูลนะครับว่ากันว่าวันนี้เนี่ยน่าจะใช้โซโบเนี่ยมายืนเป็นแบ็คขวานะครับก็เป็นแบ็คจำเป็นละไม่มีแบ็คขวาอาชีพแล้วตอนนี้เพราะว่าทั้งแบดลี่แล้วก็ฟิมปงเจ็บหมดนะครับนอกนั้นน่าจะเป็นชุดตัวหลักน่าจะเป็นชุดใหญ่ทั้งหมดนะครับไล่กันตั้งแต่เกมรุกชื่อว่าวันนี้ทั้งเอกิติเก้นะครับโมซาร่าโคดี้กักโปโฟเรนเวียสน่าจะได้ลงเล่นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเซอามิดฟิลด์มีกาเฟนแบกมีแม็กลิสเตอร์นะครับส่วนแนวรับวันนี้โคนาเต้ก็น่าจะได้กลับมาจับคู่กับเพอร์จิลฟันไดในคู่เซนเตอร์นะครับส่วนขวาซ้ายอย่างที่บอกนะเป็นโซบอสไลขวาซ้ายเป็นเคอร์เคสประตูเป็นอลิซงเบเกอร์ส่วนนิวคาสเซิล เกมรุกอยู่กันครบเลยนะครับแล้วก็โยฮันวิซ่าช่วงหลังๆเอ็ดดี้ฮาวชอบใช้มากวันนี้น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงยืนเป็นหน้าเป้าแทนน้องนิกโฟเดอร์มาเดอร์ส่วนริมเส้นสองฝั่งก็เป็นตัวหลักนะครับแอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็ฮาวิบานตรงกลางก็ได้บูโน่กิมาไลส์กลับมาช่วยทีมนะครับก็มีตัวเลือกทั้งเจ้าหนูริสไมลี่โตนาลี่นะครับในรับคู่เซนเตอร์เนี่ยมีทางด้านสเวนบอตมันจะจับคู่กับมาริเจ้าแบ็คขวาคิแรนทิเปียแบ็คซ้ายเป็นริซอร์ประตูก็ใช้นิกโป๊ปนะครับสถิติลิเวอร์พูลนะครับเวลาเจอกับนิวคาสเซิลในแอนฟิลด์เนี่ยผลงานค่อนข้างจะดูเหนือกว่าอยู่พอสมควรแต่ว่าเวลาคู่นี้เจอกันน่ะเป็นฟุตบอลที่เปิดหน้าแรกกันสนุกนะครับเปิดหน้าแรกกันสนุกแล้วก็จะเป็นเกมที่มันยอมกันไม่ได้เพราะว่าคู่นี้เวลาเจอกันทีเนี่ยจะชอบยิงประตูกันเยอะๆนะครับสถานการณ์ของลิเวอร์พูลนะครับต้องชนะนะครับต้องชนะเพื่อ ไปอยู่ในพื้นที่ top four อย่างน้อยๆเนี่ยก็อาจจะทำแต้มแซงแมนยูไปก่อนเพราะว่าแมนยูจะมีโปรแกรมลงเล่นในค่ำคืนวันอาทิตย์แต่ว่าโปรแกรมของแมนยูก็ไม่ได้หนักนะครับจะเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มก็ไม่ต้องไปโฟกัสกับทีมอื่นนะครับผมก็เชื่อว่าอาร์เนอร์สล็อตเองกับลูกทีมก็คงจะเน้นไปเกมต่อเกมนะครับแต่ปัญหาของลิเวอร์พูลคือความไม่สม่ำเสมอในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่นะครับไม่ชนะใครมาห้าเกมติดต่อกันแต่ผลงานในยุโรปกลับกลายเป็นว่าดีนะครับก็ใครที่เป็นกองเชียร์ลิเวอร์พูลในช่วงนี้ก็ไม่รู้จะเป็นไบโพล่าหรือเปล่านะครับอาจเชียร์ยุโรปก็อีกอารมณ์นึงเชียร์พรีเมียร์ลีกก็อีกอารมณ์นึงผลงานค่อนข้างจะแตกต่างจะเล่นในบ้านจะเล่นที่แอนฟิลด์หรือจะออกไปเยือน มัน มันมันเดามันเดายากครับคาดการยากทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้อย่างที่เคยพูดไปว่าแอนฟิลด์จริงๆใครมาเยือนก็ถือว่าเป็นนรกของทีมเยือนแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยลิเวอร์พูลเล่นที่แอนฟิลด์เนี่ยมันไม่มีทีมไหนกลัวแล้วนะครับอ่าวันนี้ผมก็คาดหวังว่านะครับจากเกมที่เราชนะคาราบักในช่วงกลางสัปดาห์ หกศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันจะสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะแล้วก็ฟอร์มการเล่นในค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาผลงานดีจริงๆไร้ที่ติแต่ว่าคู่แข่งมันเป็นคาราบักคลาสฟุตบอลเนี่ยมันห่างกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าวันนี้เป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่บุกมาเยือนคลาสฟุตบอลไม่ได้หนีกันเลยนะครับนิวคาสเซิลเองก็เป็นทีมใหญ่เป็นทีมที่ลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยผม ขอไม่แพ้ไว้ก่อนนะครับถ้ามีหนึ่งแต้มก็อาจจะเกาะกลุ่มในโซนบนอยู่กับโปรแกรมที่เหลืออีกพอสมควรส่วนเกมนี้ถ้านิวคาสเซิลบุกมาชนะลิเวอร์พูลเนี่ยนิวคาสเซิลจะแซงลิเวอร์พูลทันทีแล้วก็ไปลุ้นผลในคู่อื่นให้เป็นใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เชื่อว่าเดิมพันสูงมากทั้งอาร์เนอร์สล็อตแล้วก็เอ็ดดี้ฮาวนะครับอ่ะสำหรับผมนะครับขอหนึ่งขอหนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อยถ้าชนะก็ถือว่าเป็นเป็นโบนัสชิ้นโบแดงสำหรับลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ค่ำคืนนี้เพราะว่าพักหลังๆมาเนี่ยพรีเมียร์ลีกเชียร์เหนื่อยเหลือเกินนะครับอ่ะใครที่รับชมแล้วอย่าลืมติดตามกันนะครับตีสามตรงนะฮะส่งแรงใจแรงเชียร์ไปให้นักเตะหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านด้วยนะครับย้ำนะครับว่าวันนี้ผมขออย่างน้อยหนึ่งแต้มขอไม่แพ้ไว้ก่อนถ้าชนะก็ถือว่า happy กันไปนะครับรับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กันครับ